ค่ะวันนี้เรามีมะเขือเทศเหลือจากทานนะคะ ซื้อมาทานแล้วมันเน่าเราก็แกะเอาเมล็ดเขามาร่อน แล้วก็เอาไปเพาะกล้าในถาดพีทมอส แล้วก็รดน้ำนะคะ หลังจากนั้น 4 วันงอกเลยนะคะ งอกขนาดนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปเตรียมแปลงปลูกแล้วเอาอิฐมวลเบาทำแปลงปลูกนะคะ แล้วต้นกล้าของเราอายุ 23 วันน่าจะแก่เกินไป คือเราไม่มีเวลามาลงนะคะ ต้นปล่อยให้ต้นกล้าแก่เกินไปนะคะ ก็ลงปลูก แล้วก็คลุมฟางเอาไว้รดน้ำนะคะ หลังจากลงแปลงแล้ว 19 วันต้นขนาดนี้เราจะมาถอนต้นไม่แข็งแรงออกนะคะ พอเขาเริ่มโตเราก็มาทำค้างให้เขานะคะ หลังลงแปลงได้ 75 วันเนี่ยดอกจะเริ่มออกแล้วนะคะ หลังลงแปลงปลูก 75 วันเริ่มออกดอกเราก็จะมา เอาเขาเกาะกับต้นค้าง แล้วก็ตัดแต่งใบ เพื่อจะให้ลำต้นของเขาโปร่ง ไม่เป็นแหล่งสะสมของโรคและแมลงนะคะ ใบไหนแก่ตัดออก ใบไหนมีรอยอะไรแก่ๆตัดทิ้งข้างล่างให้โล่งอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็ หลังจากที่เราเพาะกล้านะนับจากวันเพาะกล้า
เอ้า มะเขือเทศเรา ใกล้จะสุกแล้วค่ะ
ค่ะพอหลังจากวันเพาะกล้านั้นเรานับมาจนถึงวันที่มีลูกแดงแบบนี้ใช้เวลาทั้งหมด 143 วันก็จะได้ลูกแดงเป็นลูกแรกนะคะ สดชื่นมากแล้วเราก็วันนี้เราก็จะ มาเก็บเอาผลสีแดงนะคะ ไปฝากเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเอาหอมแดงมาฝาก เราคนบ้านนอกจะเป็นอย่างนี้นะคะ ชนบท เขาจะเป็นอยู่กันอย่างนี้กันก็เลยมาเก็บของในสวน มีอะไรก็เก็บไปทานนะคะ ไปทำกับข้าวแล้วก็ เอาส่วนหนึ่งเนี่ยห่อแพ็ค ฝากให้เพื่อนบ้าน กันก็ได้ดอกหอมไปทำผัดดอกหอม อันนี้ก็เป็นศาลาตรงครัวหลังที่ทำงาน กันก็เก็บใบตองกล้วยเนี่ย มาทำกระทงนะคะ พับเป็นสี่แฉก เหมือนห่อหมกอะเหมือนกระทงที่ทำหมกนะคะ พับเป็นสี่มุมให้มันเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็จะเอามาลองในถุง แล้วก็เอามะเขือเทศที่เก็บมาแพ็คใส่ถุงแบบนี้มันจะทำให้ไม่โดนลมแล้วมันจะ ไม่เหี่ยวง่าย แล้วก็พอเราเอาไปฝากเขาเขาก็เอาเข้าตู้เย็นมันก็สะดวกไงคะ แล้วกันก็จะเก็บเอาเชือกกล้วย กาบกล้วยแห้งหลังบ้านนะคะ มาตกแต่งแพ็คเป็นการแพ็คให้สวยงามทำเป็นโบเพื่อเกิดความสวยงามนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ อันนี้ก็รวบทำเป็นคลิปเดียวมาให้ดูจะได้ไม่ต้องไปดูหลายคลิปนะคะ ใช้เวลากว่าจะได้เนี่ย100 กว่าวันนะคะ โอ้โห 143 วันกว่าจะได้คลิปนี้นะคะ